ปัญหานะคะที่เกิดขึ้นก็คือนักศึกษาไทยรู้สึกต้องการจะหาทุนเรียนต่อ แต่มีปัญหาเกิดขึ้น 3 ประการหลักๆ อันดับแรกคือหาทุนเรียนยากเยอะไม่แบ่งแยกตามสาขาทำให้การ search ค้นหาเนี่ยยากขึ้น ปัญหาต่อไปคือจะเตรียมตัวยังไงดี น้องๆ ไม่รู้ว่าจะรีวิวหาอ่านบทความเตรียมตัวสัมภาษณ์ได้ที่ไหน ปัญหาที่ 3 ก็คือสมัครไม่ทันน้องรู้ข่าวอีกทีหนึ่งอ้าวเลยกำหนดสมัครไปแล้ว ก็เรามีเว็บไซต์มานำเสนอค่ะ U Scholar มีคอนเซปต์ว่าค้นทุนง่ายค้นทุนไว พร้อมรับทุกโอกาสไม่อยากพลาดมา U Scholar พอฟังชื่อปุ๊บ คนจะสงสัยว่ามีพี่ถามมาว่าหมายถึงอะไร U Scholar U มาจาก University หรือมาจากคำว่า You คือตัวคุณ รวมกับคำว่า Scholarship คือทุนการศึกษา Scholar คือผู้ได้รับทุน รวมกันหมายถึงทุนสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัย หรือทุนสำหรับคุณค่ะ เราทำไมคนต้องมาใช้เว็บเรา เราเสนอฟีเจอร์หลักๆ เลย 3 อันที่ทำให้เราเหนือกว่า อันดับแรกชื่อว่า U Scholarship รวบรวมสาขาแบ่งหมวด ให้ค้นได้ง่าย ค้นได้สะดวก ต่อไป You Ready You Ready คือ Are you ready คุณพร้อมหรือยัง เตรียมตัวให้พร้อมกับคำแนะนำสุดเจ๋งโดยพี่ๆนักเรียนทุน You Student ระบบสุดท้ายคือระบบแจ้งเตือนค่ะ จับคู่ตามความสนใจของน้องๆที่เข้ามาศึกษาเลย ต่อไปเดี๋ยวเราพาไปชมเว็บไซต์เลยค่ะ อันนี้นะคะเข้ามาหน้าแรกจะเป็นอย่างนี้เลย ประกอบด้วย 3 ฟีเจอร์หลักๆ ด้านบนเห็นได้ชัดนะคะ คือหน้า Home You Scholarship You Ready แล้วก็ You Student ด้านซ้ายจะเป็นหน้า Search สามารถ search คำค้นหาได้เลย หรือด้านล่างสาขาวิชา เลือกสาขาแล้วกดค้นก็เจอเลยเหมือนกัน ส่วน You News นะคะ จะเป็นฟีดต่างๆ ที่เราเพิ่มอัพคอนเทนต์เข้าไป ขอดูหน้าแบบ mobile ด้วยค่ะ เว็บไซต์เรานะคะทำเป็นแบบ responsive ถ้าย่อเข้าไปก็แสดงผลแบบ mobile ได้ ได้ค่ะ พอย่อนะคะ จะเหลือตรง Search กับ You News และด้านบนค่ะ ลองกดเมนูด้านบน ด้านซ้ายด้านขวาค่ะ อันนั้นละค่ะ เมนูจะไปอยู่ตรงนี้แทน ทีนี้เราลองเล่นเว็บไซต์กันเลย พอเข้า U Scholarship นะคะ น้องสามารถเลือกได้เลยว่าจะ สาขา หรือว่าจะเป็นทุนในประเทศทุนต่างประเทศแล้วก็ทุนวิจัย เห็นด้านสีเขียวสีแดงไหมคะ อันนี้สงสัยเป็นกิมมิคหลักเลยคือ ถ้าน้องล็อกอินเข้าสู่ระบบ U Student แล้วเนี่ย น้องจะรู้ได้เลยว่าสีแดงคุณผ่านเกณฑ์นะสีแดงคุณไม่ผ่านเกณฑ์ คุณไม่ต้องเข้าไปดูก็ได้ หรือถ้าอยากเข้าไปดูเพื่อเตรียมพร้อมก็ได้เหมือนกัน หรือสีเขียวเอ้ยน้องผ่านเกณฑ์แล้ว น้องอยากเข้าไป น้องรู้เร็วเลยว่าน้องผ่านแล้ว แล้วก็จะแบ่งเป็นชื่อทุน สาขา ประเทศ วันที่ลง แล้วก็วันหมดอายุการสมัครค่ะ ต่อไปขอดู U Ready ค่ะ U Ready นะคะเรามี U ย่อยอีก 3 อัน คือ U Life U Senior แล้วก็ U Fact U Life จะเป็นการเตรียมตัวเกี่ยวกับการไปทุน U Senior เช่นบทความจากพี่ๆนักเรียนทุน หรือว่าบทความสัมภาษณ์ ส่วน U Fact ขอเข้าไปดูที่ U Fact ค่ะ U Fact เนี่ยเป็นคำถามพบบ่อย บางทีน้องๆไปโพสต์ตามเพจตามเว็บบอร์ด แต่ไม่มีใครตอบ เราใช้ระบบ Autobot เข้ามาช่วย นึกถึงลูกเจี๊ยบสีเหลือง มีใครทราบไหมคะคืออะไร ใช่แล้วซิมซิมิ เรารวบรวมคำถามที่น้องๆใช้บ่อยมา แล้วก็น้องคีย์ไปเลย ทุนมีทุนกี่ประเภทคะ แล้วก็จะมี Autobot ตอบมาแล้ว ก็สำหรับตอบได้เลยทันทีไม่ต้องรอคนมาตอบค่ะ ต่อไประบบสุดท้ายนะคะ U Student U Student แล้วก็มีคำอธิบายสั้นๆให้ แล้วก็สมัคร sign in ได้เลย รวดเร็ว เพราะว่าเราใช้เป็นแบบฟอร์มสั้น การที่เราใช้ฟอร์มสั้นเพราะเราต้องการ user ก่อนอันดับแรก ส่วนน้องจะเข้ามาปรับแต่งเลือกเพิ่มข้อมูล GPA ทีหลัง เพิ่มข้อมูลสาขาทีหลัง นั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้ว เราต้องการให้เขามาเป็น user ของเว็บเราก่อนค่ะ แล้วก็จะมีรวมคำถามนะคะ ก่อนจะไปพูดเรื่อง Marketing Plan รวมคำถามที่พบบ่อยจากท่านกรรมการมา 3 วัน <laughs> คำถามที่พบบ่อยข้อแรกก็คือ ข้อแรกเลยต้นเว็บเนี่ยจะหาคอนเทนต์ยังไง เราแบ่งไว้3ปัจจัยหลักก็คือข้อแรกเว็บจากมหาลัยหรือเว็บจากบริษัทค่ะ โดยตรงเลย ข้อ 2 คือเว็บหลักของทุนต่างๆ เช่นทุนรัฐบาลญี่ปุ่น ทุนรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์เขามีเว็บหลักของเขาเราเอามารวมให้ ข้อ 3 คือ Google Alert ต่อไปคำถามที่ 2 นะคะ หารีวิวจากไหน แล้วก็มีอีก 3 ช่องทางเหมือนกัน กลับมาเรื่องคำถามค่ะ หารีวิวจากไหนนะคะ มี 3 ขั้นตอนหลักๆในการหารีวิว ข้อแรกบล็อก เราขอข้อความจากบล็อกเขา เราให้เครดิตกลับไปที่บล็อกเขาเป็นการช่วยโปรโมทบล็อกเขา ข้อ 2 คือสัมภาษณ์ เราจัดทีมสัมภาษณ์ได้เลยว่า นี่คือนักเรียนทุนที่ได้รับทุนมาแล้ว เราจัดทีมสัมภาษณ์ทำสกู๊ปดีเด่น ถือว่าเป็นการเพิ่ม self-esteem ในตัวเขาด้วย ข้อ 2 ก็คือสัมมนาจัดสัมมนาระหว่างคนที่ให้ทุนคนที่เคยผ่านทุนมาแล้ว และคนที่ต้องการหาทุน เรานำบรรยากาศการสัมมนา หรือว่าบทความที่วิทยากรนำมาสัมมนาเรามาลงในเว็บได้ค่ะคำถามสุดท้ายทำไมถึงเกี่ยวกับ mobile มันเป็นทุกเวลายังไง ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าน้องรู้ทุนไว รู้ทุนเร็ว น้องได้เตรียมตัวเร็ว โอกาสมากกว่าคนอื่นอยู่แล้ว เดี๋ยวไปฟัง Marketing Plan ค่ะ
ครับ ต่อไปเป็นแผนการตลาดนะครับ คือเว็บทุกเว็บนี่ก่อนเวลาเราเปิดตัววันแรกก็ย่อมสงสัยแล้วว่าข้อมูลที่เราหาทั้งหมดนั่นน่ะเราจะให้ใครดูครับ คือผมตอบโจทย์ตรงนี้ก็คือก่อนการเปิดตัวเราจะมีการสร้างเพจ Facebook ขึ้นมาก่อนเพจหนึ่งแล้วก็อ่านแล้วก็ปัญหาต่อมาก็คืออ้าวแล้วเพจนี้จะดังได้ไงหรือว่าจะมีคนเข้ามาได้ไง ผมก็จะใช้การตอบโจทย์ด้วยการคือใช้ของอินโฟกราฟิกครับอินโฟกราฟิกคือหมายถึงว่าจะเป็นฟอร์มรูปธรรมดารูปหนึ่งแล้วก็อาจจะใช้คำที่กระตุ้นให้เกิดการอยากได้เกี่ยวทุนนะครับ สมมติว่าอยู่ดีกินดีแถมทุนส่งเสียคุณด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นการฝากชื่อเพจไว้ข้างล่าง เสร็จแล้วไอ้ตรงเนี้ยเรานำไปโปรโมทโดยการไปขอลงไปลงโฆษณากับเพจที่มีไลค์เยอะๆครับ คือไอ้ไลค์เยอะๆถามว่าคือมันได้อะไรจากตรงนี้ก็คือมันเป็นการแฝงครับ คือเราก็ไปดึงเหมือนไปดึงอันนี้เข้ามาไว้ก่อนครับ แล้วก็ต่อไปคือการทำ SEO นะครับ ก็คือเทคนิคเดิม แล้วก็การลงโฆษณา AdWords แล้วก็ AdWords ของ Facebook นะครับครับ แล้วก็คือต่อไปนี่คือการตอบโจทย์ในการใช้โซเชียลแบบเต็มรูปแบบครับก็คือการตอบคำถามเวลาน้องเข้ามาถามแล้วก็จะตอบทั้ง 3 รูปแบบครับ แล้วก็คือสุดท้ายคือการทำคลิปที่น่าสนใจลง YouTube เพื่อการเป็นการแนะนำเพจอีกทางหนึ่งครับเป็นการแนะนำเว็บครับขอโทษครับอ๋อครับแล้วคือในส่วนของรายได้ครับจากที่เราวิเคราะห์แล้ว4คือ4กลุ่มหลักสปอนเซอร์ก็คือจะมีตั๋วเครื่องบินเพราะว่าทุนจะมีทั้งทุนไปญี่ปุ่นและทุนไปอังกฤษไงครับแล้วก็ร้านหนังสือคือเด็กจะมีคือคนที่เข้ามาหาทุนจะมีย่อมจะมีการเกิดการอยากอ่านแล้วก็ติวหนังสือ แล้วก็เครื่องดื่มบำรุงสมองเช่นแบร์แล้วก็เปปทีนนะครับครับ
ครับไปอีกโอเคครับ คืออันนี้คือโปรโมชั่นในการที่เขาเข้าลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเข้ามาในเว็บเราแล้ว เราจะมีโปรโมชั่นคือเราจะแจกคอร์สเรียนพิเศษฟรีสำหรับสมาชิกเท่านั้น 5 ทุนต่อ 1 เดือนครับ แล้วก็โรดโชว์นะครับ เราจะไปโรดโชว์ตามมหาลัยนะครับ ก็คือเราจะมีการทำหนึ่งคือเราจะติดต่อและ co ทางมหาลัยโดยตรงเลย และสองคือเราจะจัดหาวิทยากร แล้วก็นักเรียนทุนที่เคยไปทุน แล้วเราก็เอามาบรรยายแล้วก็แนะแนวน้องครับ และสามก็คือเราจะมีบูธหน้างานครับ เราจะให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยได้เล่นร่วมเล่นกิจกรรม คือเข้าไปไลฟ์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์เข้าเว็บเราด้วยครับ แล้ว 4 ก็คือการใช้ personal selling การใช้ personal selling นี้คือเราจะให้ไปแจกโบรชัวร์ตามจุดที่มหาลัยนั้นอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะครับ ครับ กลุ่มเราก็ขอขอบคุณครับ
คู่แข่ง อันนี้ต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งเด็กดีโดยตรง ไม่แต่ ก็ไปให้คำ แนะนำน้องกลุ่มนี้เยอะ ก็ก่อนอื่นต้องชมก่อนว่า Presentation ที่ทำมาแล้วก็ flow การนำเสนอดีมาก แสดงว่าน่าจะซ้อมมาดีคือลื่นไหลสุดๆแล้วก็แต่ละช่วงเนี่ยก็กระชับอ่ะพอรู้เรื่องปุ๊บไปรู้เรื่องปุ๊บไปแล้วก็ทุกคำถามที่โยนขึ้นมาตอนแรกก็ตอบครบ ก็ค่อนข้างชัดเจนทุกจุด นะครับ แล้วก็ตัวเว็บค่อนข้างสมบูรณ์กว่ากลุ่มอื่นนะมีหน้าให้กดได้หลายหน้าแล้วก็ PC ทั้งเวอร์ชันบนคอมเวอร์ชันบนมือถือก็ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ ต่างกันจริงๆไม่ใช่แค่หดหน้าเฉยๆแล้วก็ ตรงที่มาของชื่อดีครับ เก๋แล้วก็กำลังดีไม่ตลกไปไม่ การเรียนไปอะไรไปดีแล้วก็ คำถามคือ ตรงที่เราบอก auto bot อะ ช่วยอธิบายหน่อยว่าจะ programming นี่จะทำยังไงอัลกอริทึมเป็นยังไง
ฮัลโหลก็ผู้ใช้นะครับจะกรอกคำถามในช่อง text area นะฮะแล้วก็กดถามไปทีนี้ คือเราจะมี database ที่คำถามที่พบบ่อยขึ้นมาครับว่า มี keyword ดักไว้ว่าถ้ามี keyword คำนี้ถามมาจะขึ้น คำตอบแบบนี้มานะฮะแล้วก็ ถ้าถามในสิ่งที่ ไม่มีคำตอบขึ้นมานะฮะก็จะให้ผู้ใช้เนี่ยกดว่า ไปถึงแอดมินนะฮะว่า คุณตอบคำถามนี้หน่อยสิอะไรลักษณะนี้ครับแอดมินก็จะตรวจดูว่ามีคำถาม น่าสนใจมาเราเพิ่มดีไหมลักษณะนี้ครับ
ก็ค่อนข้างทฤษฎีแต่ว่าในความเป็นจริงน่าจะ ตอบมั่ว เยอะหน่อย ถูกปะมันจะ match keyword ปุ๊บแต่ไม่รู้ว่าถามว่าอะไรอ่ะอย่างเช่นสมมุติ ไปเที่ยวอังกฤษดีไหมหรือใครใครไม่ชอบไปอังกฤษบ้างอะไรอย่างเงี้ย ยากอ่ะ โอเค ทีนี้ เอาจุดที่คอมเมนต์บ้างกลุ่มนี้พี่จะบอกบ่อยเลยว่า product เนี้ยพี่เชื่อว่าถ้าน้องไปทำต่อเป็นเว็บเนี่ย success ได้เพราะว่ามันตลาดชัดเจนแล้วก็เป็นความต้องการแต่ว่า ไม่ว้าว ซึ่งไม่รู้น้องยังงงอยู่หรือเปล่าว่าไม่ว้าวคืออะไรเอาง่ายๆที่น้อง present มาเมื่อกี้ครับก็คือน้องจะโฟกัสซึ่งก็ให้ข้อมูลค่อนข้างดีนะเรื่องการโปรโมทว่าจะมีการทำสัมมนามีโฆษณามี SEO มีโปรโมชั่นหาคอนเทนต์ได้เร็วกว่าคนอื่นอัปเดตทุนบ่อยกว่าคนอื่นแต่ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยสมมุติถ้าน้องทำแล้วอ่ะ มีเว็บอีกอื่นอันนึงเนี่ยทำขึ้นมาบ้างแล้วทำตามน้องเขาทำตามได้หมดเลยไง ทุกอย่างไม่มีอะไรที่แบบว่าเราทำปุ๊บเขาทำไม่ได้หรือเราทำก่อนแล้วเขาทำตามไม่ได้ อันเนี้ยก็คือต่อไปก็คือเหมือนที่พี่บอกก็คือว่ามันจะ brute force หมายความว่าแข่งกันน่ะเธอมีทีมงาน2คนฉันมีทีมงาน3คน คืออย่างเงี้ยไม่ว้าวคือแบบ โอเคอะทำได้ก็เดี๋ยวมาแข่งกับเด็กดีถ้าน้องมีกี่คนเดี๋ยวพี่จ้างคนเพิ่ม เฮ้ยนี่โหดแล้วเหรอ พูดเล่น ไม่ตอนนี้ทีมงานแข็งแรงมากอยู่แล้ว ไม่กลัว
ครับ
อ่ะเชิญเชิญเชิญ
พี่เสนอนะครับน้องกลุ่มนี้นะครับเรียนจบไปสมัครงานกับเด็กดีเลย ไม่ต้องทำแข่ง เด็กดีเปิด section uscholar.dekdee.com นะฮะแล้วเราก็วางแผนกันอ่ะใครจะไป crawl หาเว็บไหนที่มีทุนบ้างก็ไปนั่งเฝ้านั่งมอนิเตอร์นั่งอ่าน feed แล้วก็มา add database add database ง่าย นะฮะง่ายเข้าใจ concept อยู่แล้วเด็กทางพี่โน้ตไม่ต้องมา train ละนะครับเข้าใจ concept ดีนะครับผมพี่ไม่คอมเมนต์มีไม่เยอะเพราะว่าพี่โน้ตก็คงถนัดด้านนี้อยู่แล้วขอเปิด เมื่อกี้ที่เรากดเป็นดู mobile อ่ะแล้วดูกดเมนูอ่ะ ไม่รู้กดตรงไหนสักอัน ที่เป็นเมนูแล้ว กดแล้วลากลงมาเออเออนะเราข้างบนข้างบนน่ะข้างบนข้างบนเออเออเออเนี่ย คือไม่รู้เป็นเพราะโปรเจคเตอร์หรือเปล่านะสีมันมองไม่ค่อยเห็นอ่ะเอออาจจออาจจะเห็นก็ได้แต่ว่า ให้ระวังนิดนึงถ้าเกิดว่าทำดีไซน์อะไรพวกเนี้ยมันต้องดูสีให้ชัดเจนเพราะบางทีมองไม่เห็นนะครับมองไม่ค่อยชัด แล้วก็คือพี่ไม่แน่ใจว่าไม่ค่อยเข้าใจอุตสาหกรรมนี้เท่าไหร่นะแต่มีความเป็นห่วงว่ามันจะเป็น seasonal product หรือเปล่า นะครับเพราะว่ามันอาจจะแบบคนคงไม่ได้หาทุนกันทุกวัน นะครับมันอาจจะเป็นช่วงฤดูกาลว่าเออเทอมไหนเริ่มเปิดเทอมก็ก่อนหน้าจะเปิดเทอมก็ค่อยหาทุนดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาที่เราทำอะไรมันไม่ได้เลย นะครับที่ว่างๆเลยกับอีกช่วงหนึ่งที่มัน peak มากๆเพราะคนเข้ามาในเว็บเรากันเยอะมากนะครับก็ต้องหาทางบริหารจัดการ Product ในเว็บของเราให้มัน มีอะไรอะ มีลดความเป็น season น้อยลงอ่ะอาจจะไอช่วงไหนที่มันเป็น low season ก็หาอย่างอื่นมาเสริมในเว็บเรานะครับ
ครับ ก็ ดีครับชอบเรื่องนี้มากเลย ให้สมัครแล้วแบบว่ากรอกไม่กี่จึกก็สมัครได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ข้อมูลที่customize ค่อยไปกรอกทีหลัง อันนี้ดีมาก ถ้าเกิดว่ากรอก อ๋อสอนมาดีโอเค ถ้าเกิดว่ากรอกเยอะๆตั้งแต่แรกคนก็จะแบบกรอกมากขึ้น field หนึ่งคนก็ลดไปเป็นหมื่นแล้วนะครับ ส่วนระบบ matching ที่ทำเป็น personalize อันนี้ก็เยี่ยมมากเลย เพราะว่าก็เนี่ยแหละคือการออกแบบที่บอกว่าช่วยมนุษยชาติยังไง ช่วยลดเวลาในการไป browse หา ได้ไปตั้งหลายวินาทีหลายนาที รวมๆกันหลาย ๆ คนทั้งโลกและทั้งประเทศไทยก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ส่วน Marketing เนี่ยก็ ยังไม่ค่อยได้ลงลึกในแผนนะครับ ยังไม่มี milestone ที่ดี ยังไม่มีการกำหนดว่าควรจะต้องใช้budget เท่าไหร่ เพราะพี่ดูเนี่ยเราบอกอยาก road map อยากทำนู่นอยากทำนี่ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเรากำหนดกันไว้ว่าจะทำเมื่อไหร่เป้าหมายคือเท่าไหร่ แล้วต้องใช้งบประมาณต้องใช้แรงเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็มีกันแค่นี้ แล้วถ้าเกิดมหาลัยเราต้องทำทั่วประเทศเงี้ยก็จะต้องวางแผนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนการ PR ส่วนที่เหลือเนี่ยอยากจะให้คำแนะนำอย่างนี้ ตอนนี้พยายามรวม tool มาเยอะๆ แต่สำหรับคนที่ แผนแน่นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทำหมดแผน ถ้าเกิดคิดง่ายๆคนแผนแน่นทำน้อยก็ Impact ได้ แต่ถ้าเกิดคนแผนน้อยคิดยังไม่ค่อยออกก็ต้องเหนื่อยก็ต้องทำเยอะ ถ้าเราสามารถกำหนดได้จริง ๆ ว่ากลุ่มเราเนี่ยการ PR Channel ไหนช่องทางไหนที่มันเข้าถึงได้ เราทำอันเดียวให้มัน Impact ทำให้ดี อย่างเงี้ยจะช่วยได้เยอะนะครับลดแรงมาได้เยอะเลย นะครับส่วนเรื่องดีไซน์เนี่ย ดีไซน์พี่มองว่ามันยังเป็นดีไซน์รูปแบบ demo อยู่แบบเหมือนก็ทำกันแค่วันเดียวอะนะ ดีไซน์เนี่ยยัง demo อยู่ไม่ค่อยสวยแล้วก็เชย แต่ว่า usability โอเค การออกแบบ user experience การออกแบบการเข้าถึง process ต่างๆ อะไรเนี่ยโอเค ซึ่งถ้ามีเวลาก็คงจะออกแบบให้มันสวยกว่านี้ได้นะครับ เข้าใจว่าอย่างนั้น เรื่องการนำโซเชียลมีเดียเข้ามา integrate เนี่ยยังน้อยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการทำ personalize หรือจะทำการทวีตการ PR การอะไรต่อไปเนี่ยสามารถเอามาช่วยได้มากกว่านี้นะครับ ดีไซน์ยังไม่มี identity เป็นของตัวเองเท่าไหร่นัก มันเหมือนเว็บ ก็โอเค ถือว่ารวมอยู่ใน demo ละกันนะครับ ควรจะต้องปรับปรุง การทำเป็น mobile เนี่ยสามารถ implement ให้มันได้ประโยชน์ potential จากความเป็น mobile ได้มากกว่านี้ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีคนที่แบบว่า personalize ตัวเองเอาไว้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอันที่มันมา match กับเขาก็มี notification หรือจะอีเมลหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค ของพี่แค่นี้ครับ
ครับเสริมนิดเดียวครับพี่เอิร์ธเก็บไปหมดแล้วนะครับ <laughs> Marketing ดีเลยต้องฟังตามนั้นเลยนะ คือคิดละเอียดปุ๊บ ต้องไปต่อ budget กำลัง แต่ของกลุ่มอื่นเราไม่พูด budget เพราะแผนก็ยังไม่มีมาให้เราเห็น พอผมนี้มีแผนเราก็ไปถึงขั้น budget พี่ก็คอมเมนต์ว่า คอมเมนต์ AdWord Facebook ไม่ได้เรียกอย่างนี้นะ Google AdWord กับ Facebook Ad หรือ Facebook CPC คือ cost per click เขาเรียกกันอย่างนั้นก็แค่นั้นใช้หลาย channel ดี มี YouTube มี Facebook มี Google ใช้กันครบ แล้วก็ เทคนิคการอินโฟกราฟิกไปหยอดโซเชียลนี่ดูมันมีกลยุทธ์อะไรบ้างนะก็โปรโมชั่นแจกคอร์สกระตุ้นเรียกคนมีแจกของเหมือนเขาแจกตั๋วแจกคอร์สโรดโชว์ให้รายละเอียดโรดโชว์เยอะดีว่าก็เสียเวลาแต่รู้ว่าคิดว่าไปโรดโชว์ไปทำอะไรคิดด้วย ไปแล้วไปให้คนคลิกไลค์ Facebook อะไรนั่นคือสิ่งที่ต้องคิดจริงๆ เวลาเราไปทำโรดโชว์นะไม่ได้พูดแค่จะไปโรดโชว์ของพี่แค่นี้ครับ
ก็สั้นๆเหลืออีกนิดนึงก็ของพี่เรื่องชื่อเว็บ uScholar อยากให้คิดเผื่อด้วยว่าบางคนบางทีคำว่า Scholar เนี่ยกลุ่ม Target ของน้องเนี่ยมันจะเป็นตั้งแต่มัธยมตั้งแต่ มหาลัยต้นๆบางคนเขาอาจจะสะกดคำนี้ผิดนะ คำว่า Scholar เนี่ยบางทีอาจจะต้องคิดนิดนึงว่าชื่อเว็บเรามันคนสะกดยากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องทำเงินเรื่องทำเงินนี่คือมาจากโฆษณาเฉยๆเลยปะ โฆษณาเฉยๆเลยใช่ป่ะคือพี่ว่าน่าจะหาการทำเงินนอกเหนือจากทางนั้นอีกได้ เออนะครับเช่นสมมุติว่าของเว็บของน้องเนี่ยมันสามารถดึงคนที่สนใจทุนให้มารวมข้อมูลไว้ใช่ไหมเราอาจจะต่อยอดไป ให้คนมาประกาศลงโฆษณารับสมัครงานไปเลยก็ได้อะไรอย่างนั้นนะครับเช่นบริษัทใครอยาก ยกตัวอย่างเช่นปตทอยากได้เด็กที่จบด็อกเตอร์ทางด้านปุ๊บเว็บน้องรู้ เว็บน้องผนวกกันดิ อะไรอย่างเงี้ยต้องไปคิดแนวทางในการทำเงินต่อไปอีกนอกจากการขายโฆษณาต่อไปได้นะครับถ้าจะขายโฆษณาอย่างเดียวนี่มาสู้กับเว็บเด็กดีนี่ก็นะ <laughs> โอเคก็สั้นๆแค่นี้ครับขอบคุณครับ